สวัสดีครับ วันนี้พามาดูไมค์ชุดใหม่ของ หมอลำอีสานนครศิลป์นะครับ นี่ครับ เพิ่งสั่งมาครับ นี่ กับอาจารย์ฉัตรนะครับ มือ mix มือ sound ของเราครับ ตัวนี้ซื้อมาชุดเท่าไหร่ครับ
ก็
รวมๆทั้งหมดนะครับ
รวมๆก็
โอ้จานชัดนักต้ม
300,000เกือบ4ครับ
เกือบ400,000นะครับ
จานชัดนักต้มเนาะ
นี่นะครับไมค์นะครับ
หล่อสื่อไม่
รุ่นนี้นะครับ เพิ่งมาส่งหมาดๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ
12 ตัว
12 ตัวนะครับ เกือบ400,000รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ ทั้งหมด12 ตัว แล้วก็พร้อมแหลก ตอนนี้กำลังเดินระบบเดินอะไรอยู่นะครับ นี่
แรกหามื่นเหรอจานชัดนักต้ม
ใช่ไหมครับ
ถามแล้วมึงที่หล่ะ
แค่
จานชัดนักต้มแรกหามื่นอะไรเนี่ย
นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้า
เอฟซีจานชัดนักต้ม
ตัวอะไรผมก็ดูไม่เป็นกับเขาหรอกนะครับ แต่จะถ่ายให้ดูครับผม นี่นะครับ นี่ ดู สภาพนะครับ ใหม่กิ๊กเลยนะครับผม
จานชัดก็บอก
พยายามจะถ่ายให้ดูช้าๆนะครับ เพื่อให้เห็นรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ ไม้ทั้งหมด12ตัวนะครับ ตัวนี้ เขานับยังไงไม่รู้แต่มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6นะครับ หรือเท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ดูไม่เป็นแต่ถ่ายมันถ่าย ให้ดูทุกมุมเลย นี่ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นี่นะครับ นี่ คืออะไร ค้นก่อน ก็จะเป็น หัวไม้นะครับ
ขนาดไหนไม่อีก
นี่ก็จะเป็น นี่
หมอลำขนาดไหนไหม
ไม้หู
ขนาดก่อนเดียว
เทส2 ตัว
ใช่2 ตัวครับไม้
2 ตัว
แล้วก็จะเป็นนี่ ตอนนี้กำลังเดินระบบอยู่นะครับ โอ้มืดจัง เร่งแสงให้นะครับ
มันใครยังผิดหรอ
จะได้ฟังวันไหนเนี่ยพี่ชัดเสียงเนี่ย
น่าจะซ้อมใหญ่
น่าจะซ้อมใหญ่ครับจะได้ฟังนะครับ ตอนนี้กำลังเดิน
โอ้เลยเหรอ เจ็บที่จานชัดนักต้มครับผม
<laughs>
ฮะ
มันถอด
ตัวนี้ดีกว่ารุ่นก่อนยังไงเนี่ยพี่ฉัตรครับ
มันก็ดีกว่า
ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับ ตัว หมื่นขึ้นนะครับตัวนึงไม้ตัวนึงครับ
Sennheiser
Sennheiser ใช่ไหม เกือบ400,000นะครับผม ตัวนี้ ทั้งหมดนะ วันนี้เราก็ กำลังจะซ้อมนะครับ
ที่อาจารย์ชันนักต้มครับ
ตอนนี้เราใช้ รถเวทีซ้อมชั่วคราวก่อนนะครับก่อนจะ นัดซ้อมรวมครับ ใกล้ๆวันเปิดวงนะครับตอนนี้ซ้อมอยู่บนรถเวทีชั่วคราวไปก่อน
ตัดถึงเอว
ปีนี้เราจะได้ฟังเสียงที่ คุณภาพแน่นอนครับผม Sennheiser นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวก้อนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับมีอะไรให้อัปเดตก็จะอัปเดตนะครับ ขอบคุณนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาอีกนะครับ